โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีแบบไทยนะฮะอยู่กับผมทักbmo tag กับเกม SpyFall เกมที่เราจะได้รับบทบาท สอง บทบาทนะ มี หนึ่ง บทบาทของ spy แล้วก็ สอง บทบาทของคนในสถานที่ โดยคนในสถานที่มีหน้าที่จับผิด spy นะ ส่วน spy มีหน้าที่หาว่าตรงนี้คือสถานที่อะไรนะ ถ้าตัวคนที่ทำอาชีพเนี่ยหา spy ได้ก่อนภายใน หก นาที ก็จะถือเป็นฝ่ายชนะ แต่ในกรณีที่หมด หก นาทีแล้วคนยังไม่สามารถจับ spy ได้ spy บอกว่าตรงนี้คือสถานที่ไหนได้ spy ก็จะเป็นฝ่ายชนะนะ ตัวเกมก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าว่าในเกมผมจะเล่นกันยังไงนะ วันนี้ผมมาเล่นกับพวกกลุ่มน้องชายของผมเองนะ ใครแพ้นะครับต้องโดนหน้าขาว ใครจะโดนกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลย อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง Bmo Tag ด้วยนะจ๊ะ ฝากด้วย Facebook ก็มีนะ Bmo Tag โอเค เจอกันในเกมเลย ไป
เออ อ่ะพี่ทัก
โอ้โหยากจริงไอ้เหี้ย
นะเลย
อ่ะพี่ทักถามใครพี่
โอเค อ่า พี่ถาม
พี่ทักถามใครพี่
โอเค อ่า พี่ถาม พี่ถามต่อเอา
ว่ามาพี่
มึงว่าสถานที่นั้นต้องมีปืนไหม
ต้องมีปืนไหมอ่ะไม่น่าต้องมีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเพิ่มหน่อย อาวุธหนักเลย อาวุธหนัก
อาวุธหนักเหรอ
เออ
อาวุธหนักน่าจะน่าจะต้องมีนะพี่
โอเคโอเค
งั้นถามไอทิว
โอ้
สถานที่นั้นอะเปียกปะ
เปียกไหมอ่ะไม่เปียกพี่ไม่เปียกถามถามไอ้เจมส์ถามไอ้เจมส์
อืมอืม
สถานที่นั้นมันมี
ถามดีๆนะจะถามอะไรก็ถามดีๆนะคิดดี
มันมันมันมองเห็นน้ำ
ๆมองเห็นน้ำไหมหรอมันแล้วแต่ที่วะถ้าเกิดอยู่สูงๆหน่อยก็อาจจะเห็นวิวนะถามเออแบงค์แล้วกัน
อืม
โอเค
มึงไปทำอะไรนั่นวะ
กูอ่ะ
อืม
กูต้องเฮ้ยกูขอคิดหาคำตอบที่มันจะไม่ใกล้เคียงกับไอ้เคียที่นี่ก่อนเพราะกูรู้ตัวแล้วว่าใคร
อืมกูรู้แล้วเหมือนกัน
ทุกพี่เหมือนกันแหละ
กูรู้ตั้งแต่อืมตั้งแต่ตอนนั้นอะกูรู้ละ
เออ เออไม่ต้องพูดแต่ตอนนี้เวลาไม่เดินอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเวลามันเป็นเหี้ยอะไรอย่าลืมกดเวลาดิวะ
<laughs>
เพลินเพลินเพลิน
กู กูต้องอยู่กับคนต้องอยู่กับคนอื่นอ่ะ
อ่าไอ้บ้างถามต่อดิ
อืมที่ต่อ
ว่ามา
ต้องตัดผมไหม
ต้องตัดไม่งั้นเดี๋ยวเขาด่า
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่ให้ไม่ให้เป็น
โอเค
อืม
โอเคทำไมเวลามันนานอย่างวะสัส
พี่ต่อถามเลย
นี่ต่อถามต่อดิ
เอ่อถามไอ้นายแล้วกัน
อือฮึ
สถานที่นั้นอะมึงโดนลงโทษบ่อยปะ
โอ้โหแบบ บ่อยไหมบ่อยอยู่ ผมถาม
กูปิดไมค์ไปขำแป๊บนึงนะ
ก็เหมือนกัน ไม่ไหวว่ะเฮีย
ผมถามเออ ถามพี่ทักแล้วกันพี่พี่ทำอะไรที่นั่นวะพี่
เอาเอาฮาหรือเอาจริงจังอะ
แล้วแต่พี่เลย
ตอบอะไรก็ได้ที่มันเป็นจริงอะอะไรก็ได้
อ่า สถานที่นั้นอ่า พี่ใช้พวกระเบิดอะระเบิดแฟลชบางที
เอาไอ้เหี้ยแต่มันก็นอกลู่นอกทางกันไป
ไม่โลกไม่นอกลู่กูเคยดูในหนังมันมีจริง
อ๋อ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคแบบฟาสเงี้ยเนาะ
อ๋อ
ระเบิดแฟลชไม่ถึงก็ตายหรอกแต่ก็ก็ก็เกือบแหละ
โอ้
อ๋อ
บอกเลยว่าใครเป็น spy ตอนนี้ลำบากละ
เลยจริงจริงจริง
เจอพี่ทักเข้าไป
อ่ะพี่พี่พี่ทักถามพี่
โอ้มีเลยแล้วแหละตอนเนี้ย
เออเออพี่ พี่ถามไอ้ พี่ถามไอ้ถามไอ้นายดีกว่า
อือฮึ
มึงว่ารถหุ้มเกาะกับไอ้ ไอ้โกโบริอ่ะวิ่งแข่งกันใครชนะวะ
โกโบนี้คือรถอะไรวะพี่
ไอ้โกโบริคือคนคนโกโบริคือคน
โกโบริคือคน
ฮะ
โกโบริคือคนอ่ะ
ไอ้ โกโบนี้โคโร่อะนะ
กับใครใครชนะ
ไม่เคย
คุณมีเหตุผลของคุณ ผมมีหัวใจของผมก็พอแล้ว
โกโบริเหรอวะ
ไม่เคยดูเหรอวะอังสุมารินอ่ะ
เออไม่ ไม่เคยดูอ่ะ
ผมจะไปรอคุณที่ทางช้างเผือกอ่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่ผมไม่รู้อ่ะ
คนกับรถถังอ่ะมึงคิดว่าใครวิ่งเร็วกว่ากัน
ผมว่า คนพี่คนแบบเอาตีขับรถถังรถถังพัง
โอ้จริงครับรถถังไอ้เหี้ยบอกกูถามกูถามหลุดมึงก็ไปไกลเลยทีนี้
ไอ้เหี้ยอะไรเลยจากคำถามนี้
ผมเออถาม เออ ถามถามถามเจมส์เหมือนกัน เออมึงมึงทำอะไรที่นั่นวะเจมส์
กูอะ กูเป็นคนที่กำลังใกล้ตาย
มึงจะไปรอที่ทางทางช้างเผือกมัน
นี่แหละพอมาเวเนี้ย พอมาเวเนี้ยแม่งคือชัดเจนแล้วไอ้เช่นนั้นจะไม่คิดเป็นอย่างอื่นละ
ถามไอทิว
ถาถามกูก็ได้นะ
ถาม ถามไอทิวไอทิวไอทิวไม่ได้เล่นเลยไอทิวเล่นบ้างไอทิวไม่มีใครถามไอทิวเลยเหี้ย
เออ เออ เออเออ
โอเคโอเค
ไอทิว ที่เนี่ย
อ่า
สนุกอะ
แม่งก็สนุกแบบเดิมแหละ
ไม่ อืมมันก็แบบเอาดิเอาดิเอาดิเชี่ย
ไอ้เหี้ยกูขอโทษ
ถามถามถามไปนาย
อ่า
ที่นั่นแบบ เสียงปืนมันดังปะ
เต็มปืนมาไม่นะ
นะเออ
กูถาม
เริ่มค่อยเขวเริ่มค่อยเขวเสียงปืนดังไหม
กูถาม
กูบอกเลยนะกูบอกเลยนะ
กูถามเออเออถามไปเทียน
อ่า
มึงคิดว่าเสียงนั่นแบบมีแบบเสียงเขาเรียกว่าเสียงแต่แบบดังปะ
โอ้ยดังอยู่ แบบว่าหัวร้อนนะหัวร้อนหัวเสียนิดนึงอ่ะก็ต้องมีบีบแตรบ้างแหละ
เออ กูบอกเลย
กูถามพี่ต่อ
เอามา
พี่ว่าที่นั่นน่ะลำบากวะ
ลำบากไหมอะเหรอ ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะเพราะว่ากูว่ามันไม่เท่าไหร่ งั้นกูถามไปที เอ่อ ที่นั่นอ่ะมึงเศร้าปะ
เศร้าไหมผมว่านิดนึงนะบางครั้งบางทีก็แอบมีเศร้ามั่งแอบคิดเศร้าหน่อย ถาม ไอคิว
เออ
มึงว่าที่เนี่ยมีการล่าสมบัติกันไหมวะ
เดี๋ยวก็
หน้าลูฟี่ลอยมาเลยไอ้เหี้ย
ฮะ ไม่มีไม่มีไม่มี ถาม ถามถามไอ้เจมส์ถามไอ้เจมส์
อืมอืม
มึงมองมึงมองเห็นปลาปะ
มองเห็นฟ้าไหม ก็ถ้าขึ้นไปสูงสูง
ปลาปลาปลา
อ๋อปลา
อืม
ปลา
ไม่หลุดจากไกลเวนี้เลยนะไอคิวเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวปลาเดี๋ยวเหี้ยอะไรเนี่ย
มันเป็นเหี้ยอะไรเดี๋ยวปลาเดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวเหี้ยฮะ
ปลา
มีแต่เรื่องปลาเนี่ยไอ้เหี้ย
เด็กใหม่มึงชื่อปลาปะเนี่ย
ไม่น่าเห็นนะไม่น่าเห็นไม่น่าเห็น
ปลาลีอะไรสักอย่างเขาบอก
ถาม ถามเอ่อถามไอ้แบงก์ก็ได้
อืม
มีเบียร์ปะที่เนี่ย
เฮ้ย ก็ถ้าเครียดก็ก็ก็ได้แหละ ก็ได้อยู่นะถามพี่ต่อ
อืม
พี่ต่อไปทำอะไรที่นั่นอ่ะ
กูอะเหรอ คือกูเป็นคนที่ใหญ่อยู่อะ เพราะถ้าไม่มีกูเนี่ยมันจะไม่มีคนทำหน้าที่นี้แทนเลยเว้ย
อ๋อ
งั้นกูถาม พี่ทักษ์
อ่า
พี่ทักษ์อยู่ที่นั่นอะ พี่ทักว่าที่นั่นเขาใช้ AirPods ป่ะ
ถามว่าใช้เปล่าไม่ใช้อ่ะแต่สำหรับพี่อ่ะถ้าไม่ได้ดั่งใจพี่ทุบอ่ะสั่งหมอบแล้วทุบ บางทีพี่เอาระเบิดแฟลชปาใส่ด้วย
แป๊บนึงนะทุกคนทุกคนพร้อมใจกันตอบนะ หนึ่งสองสาม
พี่ต่อ
พี่ต่อ
แต่กูคิดว่ากูคิดว่ากูคิดว่ามึงตั้งแต่ตอนแรกเลยกูบอกอาวุธหนักมึงบอกมีเนี่ยอาวุธหนักเลย
อ๋อ
ไอ้เหี้ย แล้วเราเอาอาวุธหนักมาจากไหนวะ
แล้วกูบอกเขาถาม
ไอ้เหี้ยบอกไม่บอกไม่มีปืนนะแต่บอกมีอาวุธหนัก
ไอ้เหี้ยก็ลังเลสัตว์เอ้ย
อาสรุปตอบอะไรพี่ชาย
จริงๆมันยากผมเข้าใจผมเข้าใจมันยากมันยาก
เออจนแรกเขาถามเพื่อเขาถามกูแล้วกูก็เบี่ยงเบี่ยงไปทางแบบทางนั้นเลย
อ่ะพี่ต่อต่อมาไป
เป็น spy มันยากจริง
บอกเลยนะว่ามันไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องเลยที่พูดมาน่ะ
เออจริง
เฮ้ยมันมีจริงมันมีไอ้ที่พี่พูดอ่ะมันเหมือนตลกด้วยแต่ในหนังมันมีจริงเว้ย
หนังเรื่องไหนอะ
ไอ้เหี้ยการเนี้ยคือแบบตอนแรกกูก็ลังเลอยู่สองที่ตอนเนี้ยกูออกทะเลแล้วกูไม่กูคิดไม่ออกเลยไอ้เหี้ย
อ่ะนั่นเดี๋ยวลองอันอันหนึ่ง
แล้วผมอะผมให้พี่โอกาสพี่ตอบสองรอบนะ
เออ
ไอ้เหี้ย
ให้เปลี่ยนได้เลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่ารอบแรกผิดหรือถูก
สุสานนะ
ผิด
สุสานกูไม่ใช้ระเบิดนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาจริงๆมันไม่มีระเบิดพี่อ่ะผมผมใบให้มันไม่มีระเบิด
มันมีเดี๋ยวกูบอกให้ในหนังเรื่องนึงมันมีจริง
อ่ะพี่พูดก่อน
เอาในชีวิตจริง
ไม่
หนังเรื่องอะไร
ดิเอาใน
แต่ว่า
หนังเรื่องอะไรหนัง
ชีวิตจริงดิ
ชีวิตจริงมัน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 ไม่น่ามีไง
เรื่องอะไร
ไม่ไม่เออแต่ถ้าในชีวิตจริงอะคงไม่มีอะแต่ในหนัง
หนังเรื่องอะไร
เดี๋ยวสปสปายมันจะยากมันจะยาก
มันมีอะ
หนังเรื่องอะไรพี่หนังเรื่องอะไร
จัดเลย
บอกไม่ได้พี่ต้องตอบก่อน
โอ้โหไอ้เหี้ย
<laughs>
แป๊บนึงนะ
เนี่ยถ้าถ้าพี่ตอบถูกเนี่ยพวกผมขาวขาวทั้งหมดนี่แหละ
เห็นว่า
เฮ้ย
กูกู
อ่ะ
ไม่เอาดิ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวถูกไอ้สัตว์มึง
เดี๋ยวกูทักแชทไปก่อน
คิดหนักเลยคิดหนักเลย
เหี้ยเอ้ยที่ไหนวะเนี่ยแป๊บนึง
เอา
เดาเลย
คิดนะ
อ่ากูกูตอบว่า
เนี่ย
โรงพยาบาลนะโรงพยาบาลนะโรงพยาบาลนะ
ใช่เหรอ
ยืนยันยืนยันยืนยันคำตอบ
เออยันว่า
ยืนยันเปล่ายืนยันเปล่า
เชี่ยเอางานแต่งงานนะ
ฮะ
งานแต่งงานไม่ใช้ระเบิด
ยืนยืนยันเปล่ายืนยันคำตอบยืนยันคำตอบ
เชี่ยเอ้ยที่ไหนวะเนี่ย
ยืนยันหรือเปล่ายืนยันหรือเปล่า
อีมัน
เออตอบไปเลยก็ตอบมั่วไปเลย
มัน
ถ้าพี่จะตอบ
อ่ะ
มั่นใจคำตอบตัวเองอะ
พี่ก็เอาเลย
เอาโบสถ์ใหญ่อะ คิดไม่ออกสัตว์
เป็นคำตอบที่
ผิดครับ
ผิดนะครับ
พับจีปะเนี่ยโบสถ์ใหญ่พับจีปะเนี่ย
พี่ต่ออยากรู้ว่าอะไรอ่ะพี่
ที่ไหน
เอออะไร
ไหนวะ
โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโอ้โหแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยกูสัตว์ตอบโรงพยาบาลตอนแรกไอ้เหี้ยเห็นอะไรขาวๆอ่า